มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะในเบรกนี้ค่ะขอเริ่มต้นข่าวแรกดีกว่านะคะกับข่าวข่าวความเคลื่อนไหวนะคะของคุณหนิงปณิตานะคะหลังจากที่คลอดนะคะลูกสาวมาแล้วเนี่ยนะคะน่ารักน่าชังตอนนี้เป็นขวัญใจของคนทั้งบ้านเลยและที่สำคัญค่ะก็กำลังจะเป็นขวัญใจของพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะก็มีโอกาสเจอตัวค่ะสาวหนิงปณิตานะคะในงานนะคะเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
Choice วันที่ผ่านมาเนี่ยนะก็สาวหนิงของเราเนี่ยก็ไปร่วมงานแล้วก็แสดงความยินดีกับคู่รักหนุ่มเวย์และก็สาวนานาในงานเจอตัวสาวหนิงแน่นอนจ้ะเรื่องแรกที่เราจะอัปเดตกันนะคะก็คือความเคลื่อนไหวของน้องนั่นเองนะคะว่าตอนนี้เนี่ยน้องเป็นอย่างไรบ้างคะแล้วตัวหนิงเองกับสามีเนี่ยแบ่งเวลาเลี้ยงดูกันอย่างไรนะคะน้องเลี้ยงยากไหมแล้วตอนนี้มีพัฒนาการอะไรบ้างนะคะรวมไปถึงเนี่ยเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นสาวนุ่นวรนุชนะคะแล้วก็คนอื่นเนี่ยเห่อหลานมากแค่ไหนนะคะแล้วก็นะคะข่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้เนี่ยนุ่นเนี่ยกับหนิงเนี่ยมีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยแตกคอกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะและหลังจากนั้นมาเนี่ยทั้งคู่ก็เงียบหายไปวันนี้ค่ะสาวหนิงของเราบอกว่าก็เลยมาบอกว่าข่าวกับนุ่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวไปฟังกัน
ค่ะ
โอ้ยตอนนี้กำลังเห่อเลยค่ะน้องน้องน้องออกมาตัวเล็กใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เนี่ยฟูมากก็คือจนคุณหมอบอกว่าคุณหนิงเลี้ยงลูกยังไงเนี่ยลูกแบบว่าคือคือหมอบอกว่าให้ให้วันหนึ่งเนี่ยขึ้นแค่ยี่สิบห้ากรัมแต่น้องวันหนึ่งเนี่ยน้องขึ้นประมาณสี่สิบห้ากรัมต่อวันแล้วน้องก็แบบน่ารักคือเริ่มเริ่มที่จะได้ยินเสียงแล้วก็เริ่มที่จะแบบเห็นแล้วก็มองตามอะไรเงี้ยเริ่มจำได้ว่าเฮ้ยนี่คือแม่อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เห่อขนาดไหนครับที่บ้าน
สุดๆนะคะทุกคนเลยทุกคนตอนนี้กลายเป็นแบบว่าไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ไม่มีใครสนใจหนิงอีกต่อไปแล้วคือทุกคนสนใจแต่น้องมากหรือแม้กระทั่งอินสตาแกรมถ้าเป็นรูปหนิงเองนะคนไลค์น้อยมากแต่ถ้าเป็นรูปน้องนะโอ้โหก็อยู่กับเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาออกมาข้างนอกหรือว่าออกมาทำอะไรแป๊บเดียวต้องกะเวลาเพื่อกลับไปให้นมค่ะ
คุณพ่อช่วยเลี้ยงไงบ้างคะ
คุณพ่อคะคุณพ่อก็จะเป็น feel แบบซื้อของให้เหอะซื้อของเล่นซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบพูดทุกวันคนสวยของพ่อมา kiss kiss อะไรอย่างเงี้ย daddy ขอ kiss หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาบน้ำอาบน้ำอะไรอย่างงี้คุณพ่อทำได้ไหม
ทำได้เขาทำได้ดีเลยค่ะทำได้ดีกว่าหนิงด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆคือผู้ชายอ่ะตัวมือเขาจะใหญ่แล้วเวลาเขาอาบน้ำหรือเขาเขาอุ้มอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบว่าทะมัดทะแมงกว่าเราเราทำเวลาการเลี้ยงก็คือจริงๆโดยส่วนใหญ่เนี่ยหนิงจะเลี้ยงกับพี่เลี้ยงโดยส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าเวลากลางคืนเนี่ยก็จะเป็นหนิงเลี้ยงกับคุณจินเลยเพราะว่า เลยแบบเขาเรียกตะวันตกดินก็คือให้พี่เลี้ยงพักแล้วก็จะอยู่กับเราตลอดจนถึงจนถึงเช้าแต่ช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะมีแอบแบบงีบแอบนอนบ้างหรือว่าถ้าช่วงนี้มีแอบออกไปทำงานบ้างเล็กน้อยก็รีบออกไปแล้วก็รีบกลับเข้ามา
จะมีอาการงอแงตอนดึกๆนี่น้องมีบ้างไหมคะ
โอ้โหเขาจะงอแงช่วงประมาณตีหนึ่งถึงตีสามถ้าสมมติตีหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาหลับได้ภายในสิบห้านาทีจะไม่มีงอแงอีกเลยแต่ถ้าเอาหลับได้ไม่สิบห้านาทีเขาจะร้องตั้งแต่ตีหนึ่งถึงประมาณตีสามกว่าๆช่วงแรกๆเราก็เครียดมากเราก็นั่งร้องไห้คนเดียวว่าแบบเฮ้ยทำไมลูกร้องคือลูกร้องแล้วตกใจอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
พี่หนิงคือปิดเลยไหมคะปิด จะมีเลยไหม
เออปิดเลยไหมคือตัวเองอะตั้งใจตั้งแต่แรกว่าอยากจะปิดเลยแต่ว่าคนรอบข้างอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเออเอาอีกคนนึงไหมเอาอีกคนนึงไหมแต่เรายังรู้สึกว่ายังยังเอาเอาทีละคนให้ให้ดีก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับพูดว่าจะไม่มีนะคะก็เดี๋ยวรอรอดูว่ายังไง
แต่ก็
คนต่อไปต้องเป็นผู้ชายไหมพี่จะได้เป็น
ถ้าคนจะออกไปตั้งใจอยากเป็นผู้ชายค่ะเราต้องเป็นผู้ชาย
ครับ
เห็นพี่นุ่นให้ทองหลาน
ค่ะ
บอกว่าพี่นุ่นบอกว่าได้รับขวัญหลานแล้ว
ด้วย
รับขวัญหลานแล้วไปเจอกันที่คอนโดค่ะอือฮะ
มันก็เหมือนกับเป็นการแก้ข่าว
คืออย่าอย่าไปมองว่าอย่าไปมองว่าเอ้ยกับการที่นุ่นมาเยี่ยมแล้วมันเป็นการว่านุ่นจะต้องไปแก้ข่าวอะไรคือมันไม่ใช่คือเพื่อนกันยังไงมันก็คือเพื่อนกันอยู่วันยังค่ำคือบางทีเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบว่าพูดบอกสื่อว่าแบบเฮ้ย เจอกันวันไหนอะไรยังไงและอย่างเราเองก็ไม่ได้ออกสื่อช่วงนี้เป็นแบบว่าแม่ลูกอ่อนอยู่ใช่ไหมคะก็อย่าอย่าไปคิดอะไรกันมากจริงๆมันไม่เห็นต้องมีอะไรมาสยบข่าวเลยว่าทะเลาะไม่ทะเลาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพื่อนก็คือเพื่อนนะคะ
นุ่นเขาว่ายังไงคะมาเห็นหน้าหลานแล้ว
เขาก็บอกว่าน่ารักดีเขาบอกน่ารักดีหน้าเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่สาวหนิงบอกนั่นแหละค่ะว่านะคะตอนนี้นะคะลูกสาวนะกำลังนะคะน่ารักน่าชังเป็นขวัญใจของคนทั้งบ้านแล้วก็ก็กำลังจะเป็นขวัญใจของสื่อมวลชนเราด้วยนะจ๊ะการแบ่งเวลาเลี้ยงดูค่ะเขาบอกว่าก็ช่วยกันเลี้ยงดูแล้วแต่ว่าตัวน้องเองเนี่ยก็จะมีพี่เลี้ยงอยู่แล้วค่ะก็เวลากลางวันค่ะสาวหนิงก็จะมาทำงานตามปกติตกเย็นไปก็จะไปเลี้ยงลูกเองนะคะถามว่าเลี้ยงยากไหมเขาบอกว่าแรกๆเนี่ยยอมรับว่าปวดหัวมากๆเลยแล้วก็เครียดมากเพราะว่าน้องเนี่ยจะงองแงเพราะว่าช่วงของ
ค่ะ อืม
หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเนี่ยน้องจะยังไม่รู้เวลาต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าเวลาในการปรับนะคะว่าอันไหนกลางคืนอันไหนกลางวันแต่ว่าช่วงนี้เริ่มอยู่ตัวแล้วนะคะส่วนเพื่อนๆเนี่ยเห่อแค่ไหนเขาบอกว่าก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแวะเวียนมาเยี่ยมหลานเอานมเอาแพมเพิร์สอะไรมาให้หลานอะไรมาแบบนี้นะจ๊ะข่าวเกาเหลาค่ะกับสาวนุ่นก่อนหน้านี้ค่ะวันนี้สาวหนิงของเราค่ะบอกว่าปกติดีทุกอย่างค่ะไม่ได้มีเกาเหลากันและนุ่นเองก็แวะเวียนมาเยี่ยมหลานอยู่บ่อยๆนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนนะคะจะลุ้นให้สาวนุ่นได้มีทายาทเหมือนกันไหมนะคะสาวหนิงบอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็ถ้านุ่นเขาพร้อมเมื่อไหร่ค่ะก็เขาคงมีทายาทให้เราได้เห็นกันนะคะก็ถือว่าว่าเป็นความเคลื่อนไหวค่ะของคุณหนิงปณิตาที่เรานำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ค่ะ ค่ะมาที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะภาพบรรยากาศงาน Seed Award ครั้งที่แปดที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานมาเมื่อวันก่อนนะคะเอ่อเราเจอบอสใหญ่อย่างพี่ตุ้ยธีรพัฒน์ทั้งทีก็เลยขออัปเดตสักนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมที่จะมีลูกคนที่สองหรือยังอืมแล้วก็เห็นว่าตอนนี้นะคะมีผลงานละครเรื่องฟ้าจรดทรายอยู่ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วคะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
อืม ค่ะ
แผนที่จะมีน้องคนที่สองถึงไหนอะไรเงี้ย
ยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> เพราะว่าคือตอนนี้อย่างที่บอกครับอยากจะโฟกัสไปที่ไททันให้ดีที่สุด แล้วก็มีความรู้สึกว่า เราอยาก เราอยากให้ทุกอย่างทั้งแรงกายแรงใจและก็เวลานะครับกับเขาแล้วก็เห็นพัฒนาการของเขา อีกสักพักหนึ่งแล้วแล้วค่อยมาคิดอีกทีว่าจะมีอีกคนหรือไม่มีอีกคน
แล้วตอนนี้น้องเลี้ยงเป็นไงบ้างคะเลี้ยงง่ายไหมพี่ตุ้ย
บอกไม่ถูกเลย
สนปะคะ
<laughs> บอกไม่ถูกเลยฮะผมว่าซนนะฮะ
อืมค่ะ
คือเขาก็ซนเขามีวิธีซนของเขาอะครับเขาจะมีวิธีคิดของเขาเขาจะ
ค่ะ
เหมือน สงสัยกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวไปหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากที่จะค้นหาอยากที่จะเล่นอยากที่จะ วิ่ง อะไรเงี้ยไม่หยุดเงี้ย เราก็พยายามเข้าใจอยู่นะ
ค่ะ
พี่ตุ้ยเป็นคนที่ติดน้องมากเลยอะไรเงี้ยครับพี่
จริงๆแล้วเวลาส่วนใหญ่เขาจะอยู่แอนนานะครับแอนนาก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่เกือบจะทั้งหมดก็คืออยู่กับไตตันนะครับส่วนผมก็จะมีเวลาช่วงที่ที่ยังไม่ได้ไปทำงานที่จะมีเวลาเอ่ออยู่กับลูกได้บ้าง
เรื่องละคร
ครับ
ตอนนี้ถึงไหนอะไรยังไงนะครับพี่
ฟ้าจดทรายก็ใกล้แล้วครับผมคิดว่าใกล้แล้วฮะเวลา on air นี่ผมไม่แน่ใจอาจจะต้องต้องทางเช็คจากทางสถานีเป็นหลักคือในมุมของของของทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังผมคิดว่าทุกคนแบบ เหมือนตั้งตารออ่ะแต่ว่าในทุกๆกระบวนการด้วยความยากของตัวบทประพันธ์เองการถ่ายทำก็ดีเนี่ยผมคิดว่าทีมงานทุกคนเขาตั้งใจจะทำให้เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่ที่ ใช้เขาเรียกอะไรค่อนข้างที่จะประณีตกับทุกๆอ่าทุกๆเฟรมทุกๆมุมทุกๆฉาก นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็คงอาจจะต้องใช้เวลา
สำหรับใครที่ลุ้นว่าเมื่อไหร่พี่ตุ้ยจะมีน้องคนที่สองสักทีก็ต้องรอไปก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าพี่ตุ้ยของเราบอกว่าโอ้โหพักไว้ก่อนดีกว่า คนแรกยังเล็กอยู่เลย ยังไม่พร้อมค่ะ ส่วนเรื่องละครเรื่องฟ้าจรดทรายนั้นตอนนี้ก็เร่งถ่ายทำอยู่ แล้วก็ต้องไปถ่ายที่สถานที่จริงอย่างทะเลทรายด้วยอืม
อืม ก็ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็ต้องใช้เวลาเอ่อระยะเวลาในการถ่ายทำนะคะ
ค่ะ
แต่เชื่อนะคะว่าถ้าออกมาแล้วนะคะ ฟ้าจรดทรายจะเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ของพี่ตุ้ยนะคะที่น่าติดตามชมมากเพราะว่าพี่ตุ้ยเนี่ยห่างหายจากการเล่นละครไปได้สักพักใหญ่เลยทีเดียวหลังจากที่มาผันตัวเองมาเป็นผู้บริหารซีดนั่นเองนะคะอ่ะปิดท้าย
ค่ะ มาปิดท้าย
อืม
งานนี้เลยดีกว่าเรียกว่าวันนี้นะคะเบลจะพาพี่เปิ้ลเนี่ยไปชมภาพบรรยากาศของงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้ม
ค่ะ อืม
พี โอ พี ที่ใช้ชื่ออัลบั้มว่าร็อกนั่นเอง หลังจากที่พวกเขาทั้งสามคนนี้นะคะห่างหายไปจากวงการเพลงเนี่ยถึงสิบปีเลยทีเดียววันนี้ค่ะเขาก็ได้กลับมาแล้ว
อืม ค่ะ
แถมยังมีสมาชิกเพิ่มอีกถึงสองคนนั่นก็คือพี่เจอรี่อดีตมือกีตาร์จากวง
ค่ะ
Today Ago Kids ค่ะแล้วก็พี่สมเกียรติอริยชัยพานิชหรือมิสเตอร์ซีนั่นเองที่มาร่วมเรียกว่าร่วมวง พี โอ พี ในครั้งนี้ด้วยก็หลังจากที่เปิดอัลบั้มไปแล้วปล่อยไปแล้วถึงสี่ซิงเกิลเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ได้รับการตอบรับ
feedback ดีมาก
อื ม
ก็อัลบั้มนี้นะคะความพิเศษของมันก็คืออยู่ที่ว่ามีกีตาร์ถึงสองตัวเลยทีเดียวที่เรียกว่าดวลกันภายในอัลบั้มนี้ค่ะแล้วก็ความพิเศษของเพลงเนี่ยเขาก็ได้ดึงเอา
ค่ะ
character ของแต่ละคนเนี่ยออกมาทำเป็นเพลงซึ่งเห็นได้ชัดอีกด้วยวันนี้เบลก็มีบทสัมภาษณ์มาฝากเพื่อนๆกันเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ค่ะ
ครับสำหรับพวกเรานะครับก็สวัสดีครับ พี โอ พี นะครับใน
สวัสดีครับ
นามพวกเราทั้ง ห้า คนนะครับในรอบ สิบ ปีที่เราได้ทำอัลบั้มชุดนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลา สอง ปีในการทำงานนะครับ แล้วก็ได้กลับมาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ได้ทำมาทำงานด้วยกันเพื่อให้คนฟังได้มีความสุขไปกับเราครับ หลังจากที่คุณก้อเลิก ทัวร์จากกับ Groove Rider นะครับ พี โอ พี ก็ได้เลิกที่ได้กลับมา มารวมตัวอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ได้ไปเชิญพี่สมเกียรติกับคุณเจอรี่มาร่วมทัพด้วย จากสามก็เลยกลายเป็นห้าคน นะครับทำให้ พี โอ พี เข้มแข็งขึ้นนะฮะแล้วก็เราสามคนเดิมเนี่ยก็รู้สึกว่าได้องค์ประกอบทั้งสองท่านนี่มารวมจะต้องสร้างความตื่นเต้นให้กับทั้งวงการเพลงด้วยนะครับแล้วก็ทั้งแฟนเพลงของพวกเราได้อย่างแน่นอนครับ
ความพิเศษในอัลบั้มนี้คืออะไร
จริงๆแล้วก็เอ่ออย่างพี่สมเกียรติก็เอาความ element ของพวก dance หรือว่า sound ต่างๆ ที่แบบเป็นรายละเอียดแหละครับ แล้วก็ส่วนผมก็เอา part กีตาร์ความเป็นร็อกซึ่งผมกับคุณโต้งก็หัดกันมาตั้งแต่เด็กจนเพื่อนตั้งแต่เด็กแล้วเอามามาเสริม โดยที่เพลงของ พี โอ พี ก็ยังเป็น พี โอ พี แบบเดิมในเสื้อผ้าใหม่อะครับ
พี โอ พี Rock ในในความหมายของเราคือมันหนักแน่นขึ้นนะครับแล้วก็
เป็นทั้งแนวและเป็นทั้งแบบว่าจิตวิญญาณนะคือแบบว่า
ใช่ครับ
มันแข็งเข้มแข็งขึ้น
เข้มแข็งขึ้นเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมกันห้าคนซึ่งพวกเราเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วนะครับเราได้ทำงานร่วมกันในฐานะที่มีโจทย์เป็นอัลบั้ม พี โอ พี Rock ขึ้นมาเนี่ยเราก็คิดว่ามันจะต้องออกมามีใจความที่ เนื้อหาแล้วก็ซาบซึ้งไปกับมัน
ก็ก็คือร็อกในที่นี้หมายว่าเออความเป็นเพื่อนกันของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อีกทั้งเออสังเกตว่านักดนตรีที่เนี่ยก็คือมือกีตาร์เยอะนะครับ ก็เราเอาเอากีตาร์เป็นประโยชน์นะชุดนี้ก็มีเสียงกีตาร์เยอะกว่าทุกชุดเลย
feedback ของสามเพลงที่ปล่อยมาเป็นไงคุณโต้ง
ครับก็ดีมากครับดีเกินคาดเลยนะครับเราก็ เราไม่ไม่ไม่คิดว่าจะยังมีแฟนๆรอเราอยู่เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็พองานที่ออกมาเนี่ยมีคนตอบรับเยอะขนาดนี้เราก็ดีใจมากเลยครับ
แต่การที่เราได้รับ feedback จากสามเพลงที่ออกไปเนี่ยคือ อยู่ที่อันดับต้นๆตลอดทุกชาร์ตทุกอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นอะไรที่พิเศษมากสำหรับพวกเราทุกคน
นอกจากอัลบั้มแล้วจะมีวางแผนถึงคอนเสิร์ตเป็นของเราอีกหรือเปล่า
ครับผม อ่าคอนเสิร์ตใหญ่ครับคุณก็
คอนเสิร์ตใหญ่มีแน่นอนครับคือเราก็วางกันไว้นะครับตอนนี้เนี่ยมีวันออกมาแล้วก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับที่ Impact เมืองทองธานี คอนเสิร์ตใหญ่ของ พี โอ พี คราวที่แล้วที่มีแค่สามคนเนี่ยเราเล่นกันเราเล่นไปประมาณแปดปีที่แล้วถือเป็นการปิดโปรเจกต์ครั้งแรกของ พี โอ พี เราก็รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยเราอยากจะทำให้มันดีกว่าเดิมโดยที่อยากจะทำ Presentation ให้มันครบถ้วนด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีเรื่องของภาพของการทำอย่างที่บอกคือคือพวกภาพต่างๆอะไรแบบนี้ครับคิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่สมบูรณ์แบบมากๆของ พี โอ พี อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับคอนเสิร์ตใหญ่ของพี่ๆวง พี โอ พียี่สิบเก้า
อืม
มีนามิถุนายนนี้ค่ะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี แล้วก็ใครๆที่เป็นแฟนตัวจริงนะคะ อัลบั้มก็ได้จัดจำหน่ายแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปหาซื้อได้ค่ะที่ บี ที บี ทู เอส ทุกสาขาเลย
อ่าฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับศิลปินคุณภาพอย่าง พี โอ พี ค่ะ ก็ สิบ ปีกลับมารวมตัวกันอีกหนึ่งครั้งเชื่อว่าความพิเศษครั้งนี้น่าจะน่าติดตามเลยทีเดียวนะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการคุยข่าวหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะที่อยู่ด้านล่างนะคะ
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมนะคะ เขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายนะคะ เข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะ และช่องทางที่สองนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ